ครับก็เรียนเชิญทุกท่านนะฮะวันที่2มีนาครับก็เรียนเชิญทุกท่านไปร่วมพิธีมหาพุทธาภิเษกผ้ายันต์นะฮะครับของวัดพระธาตุแช่แห้งครับอยู่ที่จังหวัดน่านนะฮะโดยพระพรหมมังคลาจารย์ท่านในคุณธงชัยท่านจะไปเป็นประธานนะฮะในพิธีปลุกเสกผ้ายันต์ณโบสถ์มหาอุดนะฮะครับวัดพระธาตุแช่แห้งเราจะให้ไปดูวัดพระธาตุแช่แห้งมีความ เป็นมายังไงเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุนะฮะแล้วก็เป็นนี้เป็นปีชงทุกปีทุกท่านที่ชงนะฮะไปไหว้พระธาตุแช่แห้งเพราะว่าเป็นปีกระต่ายนะฮะและเจ้าวาดก็ชื่อตุ๊ต่ายนะฮะครับนี่คือวัดบรมธาตุแช่แห้งเบอร์โทรศัพท์อยู่ด้านล่างท่านสามารถโทรศัพท์สอบถามนะฮะเรื่องของการเดินทางหรือที่จะไปไหว้พระธาตุแช่แห้งที่ปีชงก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในวัดพระธาตุแช่แห้งมากมายเยอะแยะนะฮะเรียนเชิญทุกท่านที่จังหวัดน่านนะฮะและวันที่2มีนาก็เรียนเชิญทุกท่านครับไปร่วมพิธีมหาพุทธาภิเษกนะฮะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญไทยซวยเอี้ยเทพเจ้าที่คุ้มครองดวงชะตานะฮะหรือจะเป็นผ้ายันต์นะฮะครับก็เรียนเชิญทุกท่านครับดวงดีดวงดีนะฮะนี่คือพระเจ้ามหาอุดนะฮะเป็นพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์นะนี่คือโบสถ์มหาอุดที่จะประกอบพิธีปลุกเสกผ้ายันต์โดยพระพรหมมังคลาจารย์ท่านเจ้าคุณธงชัยวัฒมิตรท่านจะไปเป็นประธานในพิธีนะฮะครับบันไดนาคก็มีความเชื่อว่าเมื่อเราถึงแล้วเมื่อเราขึ้นแล้วนาคก็จะพาทุกท่านไปสู่โลกพระศรีอริยเมตไตรนะฮะครับปีนี้พญานาคราชโด่งดังมากนะฮะแล้วก็เป็นเรื่องของความเชื่อนาคคือความอยู่เย็นเป็นสุขนะนี่คือเหรียญไทยซวยเอี้ยเทพเจ้าที่คุ้มครองดวงชะตานะฮะครับได้ท่านเจ้าคุณธงชัยได้ปลุกเสกเดี่ยวแล้วที่กุฏิท่านนะฮะแล้วก็จะประกอบพิธีในวันที่2มีนาก็เรียนเชิญทุกท่านนะฮะจะเป็น ปีกระต่ายนะฮะเป็นปีชงนะฮะครับเรียนเชิญทุกท่านเลยนะที่วัดพระบรมธาตุแช่แห้งวันที่2มีนาครับพระพรหมมังคลาจารย์ท่านเจ้าคุณธงชัยนะฮะนี่คือท่านเจ้าวาดพระชยานันทมุนีหรือตู้ต่ายนะฮะได้รับความเมตตาจากพระพรหมมังคลาจารย์ท่านเจ้าคุณธงชัยนะฮะได้อธิษฐานเรื่องของวัตถุมงคลนะฮะครับก็ถือว่าเป็นมงคลสูงสุดนี่คือผ้ายันต์ดวงดีดวงดีนะฮะครับก็เรียนเชิญทุกท่านวันที่2จะประกอบพิธีพุทธาภิเษกนะฮะณโบสถ์มหาอุดก็เรียนเชิญทุกท่านนะฮะครับเป็นผ้ายันต์7สีเหมือนกันนะฮะครับประจำปีเกิดนะฮะก็เป็นผ้ายันต์ที่สุดสวยแล้วก็จะมี เรียกว่าดวงพิชัยสงครามอยู่ตรงกลางนะฮะและจะมีธงชัยนวหรคุณแล้วก็จะมีพระอาทิตย์พระจันทร์นะฮะก็เรียนเชิญทุกท่านครับไปบูชาได้นะหรือโทรศัพท์ไปสั่งจองได้เลยสีประจำวันต่างๆนะฮะแล้ววันที่2มีนาครับพระพรหมมังคลาจารย์ท่านเจ้าคุณธงชัยท่านจะไปเป็นประธานในพิธีปลุกเสกก็เรียนเชิญทุกท่านเลยนะฮะที่โบสถ์มหาอุดที่วัดบรมธาตุแช่แห้งนะฮะจังหวัดน่านโทรศัพท์สอบถามได้เลยเบอร์โทรศัพท์อยู่ด้านล่างนะฮะท่านที่จะจองนะฮะหรือท่านที่จะสอบถามเรื่องราวของผ้ายันต์หรือเหรียญชัยถั่วเอี้ย ส่วนเหรียญไทยตัวเอี้ยท่านก็สามารถไปบูชาได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาทั่วประเทศไทยนะเหรียญไทยสวยเอี้ยเทพเจ้าที่คุ้มครองดวงชะตาก็เรียนเชิญทุกท่านเลยนะฮะครับนี่คือผ้ายันต์เจ็ดสีนะฮะครับก็เรียนเชิญทุกท่านไปบูชาได้ครับหรือสั่งจองได้นะฮะหลังจากวันที่2มีนาคือวันที่2มีนาเนี่ยทางวัดก็จะหลังจากพิธีพุทธาภิเษกเสร็จแล้วก็จะเปิดให้ทุกท่านได้บูชาผ้ายันต์ทุกผืนจะมีหมายเลขประจำยันเลยนะฮะครับก็เรียนเชิญทุกท่านเลยนะฮะครับก็วันที่2มีนานี่คือเหรียญไทยช่วยเทพเจ้าที่คุ้มครองดวงชะตาเป็นเหรียญกลมนะฮะครับด้านหลังจะเป็นกระต่ายก็เรียนเชิญทุกท่านครับโทรศัพท์สอบถามและวันที่2มีนาก็เรียนเชิญทุกท่านเลยนะฮะไปบูชาได้ที่วัดพระธาตุแช่แห้งนะฮะครับนี่คือเรื่องราวของ พยัญนะฮะครับพระชยานันทมุนีท่านเจ้าวาดก็ถือตุ๊ต่ายนะฮะก็ถือสืบสานตำนานเรื่องราวของความขลังความศักดิ์สิทธิ์นะฮะครับก็เรียนเชิญทุกท่านเลยนะวันที่2มีนาครับก็ไปที่วัดพระธาตุแช่แห้งครับพระพรหมมังคลาจารย์ท่านเจ้าคุณธงชัยนะท่านจะเป็นประธานในพิธีปลุกเสกนะพร้อมด้วยพระคณาจารย์พระเกจิอาจารย์ครับเหรียญไทยสุเยะเทพเจ้าที่คุ้มครองดวงชะตาและผ้ายันต์เจ็ดสีนะฮะครับก็เรียนเชิญทุกท่านเลยครับครับช่วงนี้ไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ครับ